สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นของวันที่ สิบ นะครับพฤศจิกายนนะครับ ก็ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับและหลายท่านนะครับ หลายท่านนะครับ หลายพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่แล้วก็ กดติดตามนะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ตู้นะครับ ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นตัวแขวนนะครับ เป็นตู้เสียงกลางนะครับ สิบห้า นิ้วของเดอะไนน์นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ใบนะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ใบนะครับ อ่า อ่ามีทั้งหมดอยู่ สี่ ใบ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ตู้หนึ่งคูณหนึ่งลาอาเล่นะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ เป็นนะครับ มาดูนะครับ งานแกนะครับ เป็นของเดอะไนน์นะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ เฉพาะตะแกรงก็แผ่นละห้าร้อยนะครับ ปั๊มนะครับ แล้วก็สีนะครับ สีระเบิดนะครับ สีระเบิดนะครับ แม่อัดแท้นะครับ ชุดแขนนะครับ แล้วก็ หูยกนะครับ มีให้นะครับ เพจนะครับ เพจสเปคอนนะครับ ข้างหลังนะครับ แล้วก็ชุดแขวนนะครับให้นะครับ แถมให้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ ขายนะครับ ใบละนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับสี่ใบนะครับ หกพัน นะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับ เฉพาะชุดแขวนก็เฟรมละห้าร้อยแล้วครับ ผมก็คิดแค่ หกพัน นะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับ นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับสี่ใบนะครับ หกพัน บาทนะครับนี่ครับ พร้อมชุดแขวนนะครับ แต่ไม่ได้พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ เป็นฟิลเตอร์นะครับ ครบนะครับ แม่อัดแท้นะครับนี่ครับ ตู้เปล่านะครับ ฝาก็สิบคูณสิบนะครับ สั่งได้นะครับเนี่ยครับ แม่อัดแท้นะครับนี่ครับ สีระเบิดนะครับ หูยกนะครับยางแดงๆอยู่นะครับ แม่อัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายใบละ ห้าพัน ขออภัยนะครับ ใบละพันห้านะครับ ใบละพันห้านะครับสี่ใบหกพันนะครับ พร้อมชุดแขนนะครับ ชุดแขนก็แถมฟรีไปนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ สามารถซื้อเป็นคู่ได้นะครับอ่าคู่นี้ก็ สามพัน บาท คู่นี้ก็ สามพัน บาทนะครับ พร้อมชุดแขนหนึ่งอันนะครับ ซื้อสองใบนะครับ แถมชุดแขนหนึ่งอันนะครับ นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ใบละนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์แปดสาม หนึ่งอันครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สิบห้านะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ของเดอะไนน์นะครับ เป็นตู้กลางนะครับ เป็นตู้กลางนะครับ ไปเอาตังไปเอาตังกับมาม้าไป เข้ามาสอบถามได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ นี่ครับ ชื่อเฟซนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ของเดอะไนน์นะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ค่าส่งออกเองนะครับ อ่ะลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตะแกรงปั๊มสีระเบิดนะครับไม่อัดแท้นะครับไม่อัดแท้หูยกนะครับครบนะครับพร้อมใช้งานแพมพร้อมชุดแขนด้วยนะครับไปก็ใส่ดอกใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอะไรแล้วนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับหลายท่านนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับเบอร์โทรนะครับนี่ครับเบอร์โทรนะครับ เมมได้เลยนะครับโทรย้ำนิดนึงนะครับบางทีก็ติดหลายเจ้านะครับก็ทักเข้ามานิดนึงนะครับโทรเข้ามาสอบถามนิดนึงนะครับนี่ครับชื่อเฟซนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับคลองสามคลองหลวงนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับ